สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะป้าพรอยู่ที่เขื่อนเก็บน้ำอ่างกระเสียวนะคะ คุณผู้ชม ก็วันนี้นะคะพอดี มาธุระก็เลย เดี๋ยวจะไปดูที่สปินเวย์เมื่อปีที่แล้วที่สปินเวย์ตรงนี้มันจะล้นมากเลยนะคะแล้วก็ทำให้หลายๆอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีนะน้ำท่วมนะคะแต่ตอนนี้วันนี้นะคะสถานการณ์รายงานสถานการณ์ณวันนี้นะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ปอยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนะวันเนี้ย <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะณสปินเวย์ของอ่างเก็บน้ำกระเสียวตอนนี้ยังปกติดีอยู่นะคะนี่ ก็ยังไม่ล้นเหมือนปีที่แล้วนะ ยังไม่ล้นนะคะณวันที่ยี่สิบแปดเวลาตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะแปดโมงครึ่งตอนเช้านะคะ ก็ปกติดีอยู่ยังไม่ล้นยังไม่ล้นก็คิดว่า ที่เขาเตือนให้ประชาชนเก็บของขึ้นที่สูงนั้นก็เก็บไว้ก็ดีนะคะเพราะว่าเขาก็น่าจะอีกประมาณเป็นฟุตนะคะ น่าจะประมาณฟุตนะเป็นฟุตแหละเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยค่ะยืนอยู่ข้างบนเนี่ย ก็เป็นฟุตเลยนะคะกว่าจะน่าจะล้นได้กว่าจะล้นขึ้นมาได้นะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คงจะมีท่วมบ้างแล้วนะคะแต่เพื่อความปลอดภัยนะคะก็ก็เก็บเก็บของไว้ที่ที่สูงก่อนก็ก็ดีนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพายุโนโนรูเนี้ยจะจะมาอีกรุนแรงอีกยังไงเมื่อไหร่นะคะเพื่อความปลอดภัยก็เก็บไว้ก็ดีนะคะ อ่ะนี่ เดี๋ยว เอ่อ มันน่าจะอยู่อีกหลายวันด้วยแหละคุณผู้ชมก็ค่อยๆดูข่าวกันไว้นะคะคุณผู้ชมก็ พยายามเก็บของขึ้นที่สูงไว้ก่อนก็ดีคุณผู้ชมคะ และนี่ป้าพรอยู่ที่หน้าวัดดงอูทองนะคะทางแยกที่จะไปสะบกกำอะค่ะจากด่านช้างมานะคะจากข้างหน้าเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือเอ่อคลองเล็กๆเขาเรียกอะไรคลองวะที่อยู่ข้างถนนเส้นเส้นที่เราวิ่งไปด่านช้างอะค่ะเนี่ย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าเนี่ยน้ำน้ำไหลแรงมากเลยนะคุณผู้ชมอันนี้คือหน้าวัดหน้าวัดดงอูทองอะค่ะเนี่ยแล้วก็เส้นนี้วิ่งไปสะบกำ บอกกุนะคะ หนองกระทุ่มอะค่ะเนี่ยเส้นเนี้ยวิ่งไปนั่นได้นะคะเอ่อ น้ำแรงค่ะคุณผู้ชมน้ำไหลแรงเลยแหละแต่ว่า ก็คือไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยจากเอ่อเขื่อนกระเสียวลงมาทยอยปล่อยลงมาหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่า เส้นนี้ท่วมนี่ น้ำแรงอยู่นะคะ แต่ว่าถนนเส้นที่วิ่งไปบอกปุนี่ไม่นี่ไม่ได้ท่วมเส้นถนนนะคะ แต่ว่าท่วมบริเวณในวัดนิดหน่อยเนี่ยค่ะ วัดวัดดงอูทองเนี่ยค่ะ เนี่ย คือท่วมตรงนี้นิดหน่อย นะคะ แต่ว่าไม่ได้ท่วมทั้งวัดนะคะ ท่วมแต่ตรงที่มันเป็นลุ่มๆอะค่ะ เนี่ย ที่มันเป็นลุ่มๆอยู่เนี่ย ก็จะท่วม นะคะนี่ อ่ะพายุโนรูนะคะ พายุโนรูยังไงก็เพื่อนๆพี่น้องเรานะคะ ก็ระวังไว้ก็ดีนะคะเพื่อความไม่ประมาทก็เก็บข้าวของขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะคะ อ่าอะไรเริ่มทยอยได้เราก็ทยอยก่อนแล้วเพราะเราไม่แน่ใจนะคะ แค่แน่ใจว่ามันจะยังไงต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็รายงานสถานการณ์นิดหน่อยนะคะแต่ว่าผ่านเราเรามาทางอำเภอด่านช้างนะคะ จากต้นคลิปอะค่ะ เราก็พาไปดูสปินเวย์ของเขื่อนด่านช้าง มันก็ยังไม่ล้นลงมาเหมือนปีที่แล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่แน่ใจในในวันข้างหน้านะคะ เอ่อโอเคค่ะ ก็คือขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมเอ่อรายงานสถานการณ์น้ำด้วยกันนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ